นะครับขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับของนะฮะแกะกล่อง จาก Lazada นะฮะ มาดูกันว่า มันคืออะไรนะครับ ผมอนุญาตแกะสักครู่นะฮะ มันมันแกะยากแกะเย็นอย่างนี้ นี่นะครับ จาก Lazada นะฮะ โอเค ที่สั่งมาก็คือ วี อาร์ Box นั่นเอง ภาพไม่ชัดเลย โอเคฮะจะมาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้าง แกะยังไงวะเนี่ย อืม ฝากไว้หน่อย โอ้ยหล่นหล่นหล่น นี่นะภายในกล่องนะฮะ ถูกซีลไว้อย่างดีเลยนะครับ จะมี บลูทูธรีโมทคอนโทรลเลอร์นะฮะ ตัวนี้นะแถมฟรี
มาซื้อมาใหม่ ของอะไรอ่ะ
อะไรนะ มันคือ วี อาร์ Box เอาไว้ดูหนัง อันนี้โทรศัพท์นี่ที่ซื้อมานี้
เอาเหรอเอาไม่รู้โทรศัพท์ตรงนี้โทรศัพท์
อืม นี่นะครับ สภาพ ฟองอากาศนิดหน่อยนะครับ โอเค นะ เป็นรีโมท ลักษณะแบบนี้ เป็นอนาล็อกควบคุมนะครับ อืม นะฮะ นี่นะครับรีโมท เราตัวนี้จะหมุนได้นะฮะ น่าอันนี้จะเป็นปุ่มตกลงหรือเปล่าแล้วก็ A B C D นี่นะฮะ พอแล้วรีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู part หน้าบ๊ายบาย